น อันนี้จะเป็นป้ายรถเมล์นะคะ สายเก้าหนึ่งเนาะ นะคะ พี่เล็กก็ถ่ายไปเนาะถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ บรรยากาศ ขึ้น อันนี้จะเป็นป้ายรถเมล์นะคะ สายเก้าหนึ่งเนาะ นะคะ พี่เล็กก็ถ่ายไปเนาะถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ บรรยากาศ มาที่สนามหลวงสองค่ะ ตั้งใจ ตั้งใจมาซื้อต้นไม้กันเนาะนะคะ เพื่อนๆก็เลยถ่าย ก็ยังแดดยังร้อนอยู่นะคะ เพื่อนๆดูแดด บรรยากาศก็โอเคนะคะ ร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นมาที่สนามหลวงสองค่ะ ตั้งใจ ตั้งใจมาซื้อต้นไม้กันเนาะนะคะ เพื่อนๆก็เลยถ่าย วิวรอบๆให้เห็นกันบ้างเนาะ ธรรมชาติ อยู่ร่มไม้นะ พี่เล็กก็เดินอยู่ริมฟุตบาทนะคะ เป็นศาลพระพรหมค่ะ อ่าเราก็มีโอกาสได้มาผ่านเข้ามาก็มาสักการะกราบไหว้วิวรอบๆให้เห็นกันบ้างเนาะ ธรรมชาติ อยู่ร่มไม้นะ พี่เล็กก็เดินอยู่ริมฟุตบาทนะคะ มืดก็คงไม่เห็นนะคะ ก็เลยได้ถ่ายวิวมาให้เพื่อนๆได้เห็นกัน เสียงมีรบกวนค่ะ ก็เลยร่มรื่นมากเลยเนาะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นศาลนะคะ พระพรหมค่ะศาลพระพรหมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสักการะกราบไหว้ที่สนามหลวงสองนะคะ วันนี้มาไวนะคะเพื่อน <laughs> แล้ววันนี้ก็รู้สึกร้อนมากเลยจ้ะ มาถึงนี่สี่โมงมืดก็คงไม่เห็นนะคะ ก็เลยได้ถ่ายวิวมาให้เพื่อนๆได้เห็นกัน เสียงมีรบกวนค่ะ ก็เลย ก็ยังแดดยังร้อนอยู่นะคะ เพื่อนๆดูแดด บรรยากาศก็โอเคนะคะ ร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นปิดเสียงพากย์เสียงใหม่เนาะนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีเสียงเพลงนะคะ แทรกออกมา อ่าเดินเดินอยู่รอบๆให้เห็นกันบ้างเนาะ ธรรมชาติ อยู่ร่มไม้นะ พี่เล็กก็เดินอยู่ริมฟุตบาทนะคะ สวัสดีค่ะอยู่รอบๆให้เห็นกันบ้างเนาะ ธรรมชาติ อยู่ร่มไม้นะ พี่เล็กก็เดินอยู่ริมฟุตบาทนะคะ ขึ้น อันนี้จะเป็นป้ายรถเมล์นะคะ สายเก้าหนึ่งเนาะ นะคะ พี่เล็กก็ถ่ายไปเนาะถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ บรรยากาศ มาที่สนามหลวงสองค่ะ ตั้งใจ ตั้งใจมาซื้อต้นไม้กันเนาะนะคะ เพื่อนๆก็เลยถ่าย วิวมืดก็คงไม่เห็นนะคะ ก็เลยได้ถ่ายวิวมาให้เพื่อนๆได้เห็นกัน เสียงมีรบกวนค่ะก็เลย ก็ยังแดดยังร้อนอยู่นะคะเพื่อนๆดูแดด บรรยากาศก็โอเคนะคะร่มรื่นนะคะร่มรื่นร่มรื่นมากเลยเนาะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นศาลนะคะ พระพรหมค่ะศาลพระพรหมนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสักการะกราบไหว้ที่สนามหลวงสองนะคะ วันนี้มาไวนะคะเพื่อน <laughs> แล้ววันนี้ก็รู้สึกร้อนมากเลยจ้ะ มาถึงนี่สี่โมงที่สนามหลวงสองนะคะ วันนี้มาไวนะคะเพื่อน <laughs> แล้ววันนี้ก็รู้สึกร้อนมากเลยจ้ะ มาถึงนี่สี่โมง เป็นศาลพระพรหมค่ะ อ่าเราก็มีโอกาสได้มาผ่านเข้ามาก็มาสักการะกราบไหว้ที่สนามหลวงสองนะคะ วันนี้มาไวนะคะเพื่อน <laughs> แล้ววันนี้ก็รู้สึกร้อนมากเลยจ้ะ มาถึงนี่สี่โมงค่ะ อยู่แถวเรียบคลองทวีวัฒนานะคะ ก็รมชมวิวค่ะเดินรมชมวิว นะคะเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะวันนี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะร่มรื่นมากเลยเนาะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นศาลนะคะ พระพรหมค่ะศาลพระพรหมนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสักการะกราบไหว้มืดก็คงไม่เห็นนะคะก็เลยได้ถ่ายวิวมาให้เพื่อนๆได้เห็นกัน เสียงมีรบกวนค่ะก็เลย ก็ยังแดดยังร้อนอยู่นะคะเพื่อนๆดูแดด บรรยากาศก็โอเคนะคะร่มรื่นนะคะร่มรื่น ก็ยังแดดยังร้อนอยู่นะคะเพื่อนๆดูแดด บรรยากาศก็โอเคนะคะร่มรื่นนะคะร่มรื่นร่มรื่นมากเลยเนาะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นศาลนะคะ พระพรหมค่ะศาลพระพรหมนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสักการะกราบไหว้ปิดเสียงพากย์เสียงใหม่เนาะนะคะเพื่อนๆอาจจะมีเสียงเพลงนะคะแทรกออกมา อ่าเดิน เดินมาที่สนามหลวงสองค่ะตั้งใจ ตั้งใจมาซื้อต้นไม้กันเนาะนะคะ เพื่อนๆก็เลยถ่าย วีสนามหลวงสองนะคะ วันนี้มาไวนะคะเพื่อน <laughs> แล้ววันนี้ก็รู้สึกร้อนมากเลยจ้ะ มาถึงนี่สี่โมงนะคะ ก็พอดียังไม่มืดนะถ้ามา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่เล็กมาเที่ยวที่ ก็ยังแดดยังร้อนอยู่นะคะเพื่อนๆดูแดด บรรยากาศก็โอเคนะคะ ร่มรื่นนะคะ ร่มรื่น รมชมวิวค่ะ เดินรมชมวิว นะคะเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ วิวรอบๆให้เห็นกันบ้างเนาะ ธรรมชาติ อยู่ร่มไม้นะ พี่เล็กก็เดินอยู่ริมฟุตบาทนะคะ ร่มรื่นมากเลยเนาะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นศาลนะคะ พระพรหมค่ะ ศาลพระพรหมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สักการะกราบไหว้ขึ้น อันนี้จะเป็นป้ายรถเมล์นะคะ สายเก้าหนึ่งเนาะ นะคะ พี่เล็กก็ถ่ายไปเนาะ ถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ บรรยากาศ ก็ยังแดดยังร้อนอยู่นะคะ เพื่อนๆดูแดด บรรยากาศก็โอเคนะคะ ร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นนะคะ ก็พอดียังไม่มืดนะ ถ้ามาปิดเสียงพากย์เสียงใหม่เนาะนะคะ เพื่อนๆ อาจจะมีเสียงเพลงนะคะ แทรกออกมา อ่า เดิน เดินที่สนามหลวงสองนะคะ วันนี้มาไวนะคะเพื่อน <laughs> แล้ววันนี้ก็รู้สึกร้อนมากเลยจ้ะ มาถึงนี่สี่โมงค่ะ อยู่แถวเรียบคลองทวีวัฒนานะคะ ก็รมชมวิวค่ะ เดินรมชมวิว นะคะเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ร่มรื่นมากเลยเนาะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นศาลนะคะ พระพรหมค่ะ ศาลพระพรหมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สักการะกราบไหว้มาที่สนามหลวงสองค่ะ ตั้งใจ ตั้งใจมาซื้อต้นไม้กันเนาะนะคะ เพื่อนๆก็เลยถ่าย วินะคะ ก็พอดียังไม่มืดนะ ถ้ามาที่สนามหลวงสองนะคะ วันนี้มาไวนะคะเพื่อน <laughs> แล้ววันนี้ก็รู้สึกร้อนมากเลยจ้ะ มาถึงนี่สี่โมงปิดเสียงพากย์เสียงใหม่เนาะนะคะ เพื่อนๆ อาจจะมีเสียงเพลงนะคะ แทรกออกมา อ่า เดิน เดินที่สนามหลวงสองนะคะ วันนี้มาไวนะคะเพื่อน <laughs> แล้ววันนี้ก็รู้สึกร้อนมากเลยจ้ะ มาถึงนี่สี่โมง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่เล็กมาเที่ยวที่ค่ะ อยู่แถวเรียบคลองทวีวัฒนานะคะ ก็ก็ยังแดดยังร้อนอยู่นะคะ เพื่อนๆดูแดด บรรยากาศก็โอเคนะคะ ร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นค่ะ อยู่แถวเรียบคลองทวีวัฒนานะคะ ก็มืดก็คงไม่เห็นนะคะ ก็เลยได้ถ่ายวิวมาให้เพื่อนๆได้เห็นกัน เสียงมีรบกวนค่ะ ก็เลยอยู่รอบๆให้เห็นกันบ้างเนาะ ธรรมชาติ อยู่ร่มไม้นะ พี่เล็กก็เดินอยู่ริมฟุตบาทนะคะ อยู่รอบๆให้เห็นกันบ้างเนาะ ธรรมชาติ อยู่ร่มไม้นะ พี่เล็กก็เดินอยู่ริมฟุตบาทนะคะ กันนะคะ ก็พอดียังไม่มืดนะ ถ้ามาสวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่เล็กมาเที่ยวที่รอบๆให้เห็นกันบ้างเนาะ ธรรมชาติ อยู่ร่มไม้นะ พี่เล็กก็เดินอยู่ริมฟุตบาทนะคะ กันนะคะ ก็พอดียังไม่มืดนะ ถ้ามาสวัสดีค่ะเพื่อนๆ